ไปเลยนะ ค่ะเอ พร้อมไหมครับ แป๊บนึงแป๊บนึงได้ค่ะ
ครับ
เหนื่อยไหมคะ
เนี่ยเราวิ่งวิ่งเหมือนกันใช่ไหมเนี่ย
เบาๆนะ อาจจะยัง เอานะ
อ๋ออาจจะยังเหรอ
เริ่มนะคะพี่วอ
ครับ
จ้า เป็นไงบ้าง
กราบสวัสดีครับ
เป็นไงบ้างคะวันนี้มาร่วมงาน Predator รอบกาล่า
ก็รู้สึกดีใจมากๆครับที่ได้มาร่วมงาน Predator เพราะเราก็เป็นแฟนแบบแฟรนไชส์เอเลี่ยนกับ Predator อยู่แล้วครับก็เลยแบบว่ารู้สึกว่าดีใจแล้วก็ มันเป็นมิติใหม่ครับที่ว่าเราจะได้เห็นมุมมองของ Predator แบบชัดๆมากขึ้นนะครับ
วันนี้มาเป็นตัวแทนของฝั่งไหน
ฝั่ง Predator
ฝั่งห้าสี่สามสอง
เบลอเบลอสองมีห้าสิบสามสองด้วยเหรอ
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ได้วันนี้มาเป็นตัวแทนของฝั่งไหน
ได้เลยเหรอ Predator ครับ
ครับผม
ใช่
Predator ในความทรงจำของเรามันเป็นแบบ
เอาจริงๆผมกลัวมาก เป็นเป็นตัวร้ายที่ผมกลัวแล้วก็ผมรู้สึกว่ามันโรคจิตมากๆตอนเด็กๆอะนะ คือตอนตอนที่เราดูแบบ Predator เปล่าๆอะเราไม่เข้าใจเลยว่าทำไมเขาฆ่าคนอย่างนั้นเขาฆ่าแบบกระซวก จับหนังลอกหนังเอากระโหลกมา ประดับตกแต่งอะไรเงี้ยจนผมไม่กล้าดูเลย คือถ้าเกิดเป็นผู้ใหญ่อาจจะดูแบบเอามันอะแต่เด็กตอนนั้นอะที่ไปดูอะคือคือน่ากลัวมากๆเป็นเป็นตัวละครที่น่ากลัวที่สุดที่ที่ที่แบบรู้สึกได้อะแต่ว่าพอมาดูเรื่อยๆพอมาตามภาคที่มันสู้กับเอเลี่ยนอะไรเงี้ยก็ได้เห็นที่มาว่าเขาเป็นชนชนเผ่าหนึ่งที่ต้องออกล่าคือเขาไม่ได้ล่าแค่มนุษย์แต่ว่าเขาล่าเพื่อเกียรติยศเพื่ออะไรอย่างเงี้ยครับก็ นั่นแหละก็รู้สึกว่าเออเข้าใจมุมมองเขามากขึ้นว่า ในในจักรวาลเราอาจจะมีชนเผ่าที่ทำอย่างนี้นะมันอาจจะเป็นเรื่องปกติของเขาหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ก็ ก็อย่ามาฆ่ากันเลย นี่
เรียกได้ว่าถึงแม้ว่าจะกลัวแต่ก็ดูทุกภาคหรือเปล่า
ไม่คือถ้าเกิดเก่าๆเลยอ่ะไม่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 ได้ไม่ได้ ไม่ได้ดู ไม่ไม่ คือดูแต่ว่าจำความไม่ได้แล้วครับเพราะว่านานมากแล้วเขาเพิ่งมารีเมคใหม่แล้วก็ก็เลยได้ได้เนี่ย
วันนี้เป็นภาคใหม่เรียกได้ว่าเป็นปฐมฤกษ์ของการปูทางพระเอกใหม่วันนี้เขาไม่ได้เป็นตัวร้ายแล้วมันเป็นพระเอกรู้สึกยังไงบ้าง
ครับ ผมรู้สึกว่าทุกคนจะได้เห็นมุมมองใหม่ๆจริงๆอะครับที่ที่แบบว่าเป็นเป็นตัดเรื่อง เรื่องความโหดความดิบออกอ่ะเขาก็จะเป็นคนหนึ่งที่อยากพิสูจน์ตัวเองต่อต่อผู้คนว่าเขาทำได้ถึงเขาจะเป็นแบบว่าตัวเล็กกว่าคนในเผ่า แล้วก็ถูกเนรเทศออกมาก็เขาก็แบบว่าอยากทำอยากพิสูจน์ตัวเองซึ่งมีความกล้าในเรื่องนี้ครับแล้วก็น่าจะได้เห็นเสน่ห์ของอะไรหลายหลายอย่างชนเผ่านี้มีที่มาที่ไปยังไงอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ที่สำคัญเขาน่าจะปูจักรวาลที่แบบคาบเกี่ยวให้เอเลี่ยนมาเจอ Predator อีกครั้งหนึ่ง
ให้ฝากแฟนๆที่กำลังจะได้ชมจริงในหกพฤศจิกายน
โอ้โหอยากอยากฝากทุกคนนะครับมาดูเถอะ Predator Badlands นะครับก็ฉายแล้ววันนี้นะครับไม่ใช่วันนี้
วันที่หก
วันที่หก แต่วันนี้กาล่าคุณไม่ได้ดูดิ แต่มาดูเถอะจริงๆ ผมว่าสนุกมากๆวันที่หกพยนี้นะครับจะให้ดีต้องดู IMAX ด้วยครับ
ค่
พี่วอจ๋าขอท้าขอเท้าความไปสำหรับคอนเสิร์ตที่เพิ่งผ่านมา เป็นยังไงบ้างปล่อยพลังเต็มที่
สุดๆรู้สึกว่าเป็นเรื่องที่ดีนะ ที่เอาจริงๆ คือตอนแรกก็มีกังวลว่าจะส่งผลกับหัวเข่าอะไรไหม
อืม
แต่รู้สึกว่าการมาซ้อมการมาโชว์ครั้งนี้ทำให้เข่างอได้องศาได้เยอะกว่าปกติมากๆครับ
อืม
คือมันเหมือนเป็นการบริหารด้วยไปในตัวเพราะว่าทุกท่าเนี่ย เราคิดกับทีมมาแล้วว่าท่าไหนมันปลอดภัย มันไม่ไม่มีการบิดไม่มีการหมุนไม่มีการอะไรเลยแต่ว่าเป็นท่าที่ ยังสวยแล้วก็ปลอดภัยต่อเข่าซึ่งซึ่งมันก็ ซ้อมตอนแรกซ้อมได้ยากมากเพราะว่าเราเรางอได้แค่ประมาณแบบ
ไม่เต็มที่
ไม่เต็มที่ครับตอนแรกงอได้เก้าสิบองศาแล้วก็เลยค่อยๆเลยมาเรื่อยๆตอนนี้คือแบบ งอได้เกือบ เกือบจะเป็นปกติแล้วเหลืออีกนิดนึงครับก็ก็เลย ได้สนุกด้วยแล้วก็ได้ได้เป็นการบริหารไปด้วยในข้อดี
เรียกได้ว่าปลดปล่อยในสิ่งที่อยากทำเต็มที่แล้วหรือยัง
อยากทำเหรอครับ
ยังมีเต็มที่หรือยังเต็มที่หรือยัง
ผมว่าสุดละในด้านในด้านลูกทุ่งอ่ะเออจริงๆแล้วไม่ไม่ได้มีความคิดในหัวเลยนะว่าจะทำแต่ว่าทางทีมเนี่ยก็เสนอมาว่าอยากทำ อะไรใหม่ๆดูเราก็แบบ เราก็เครียดอยู่เหมือนกันตอนแรกเพราะว่าเพราะว่ามันเป็นเพลงลูกทุ่งจ๋าๆเลยเราร้องได้บางเพลงคือร้องเพลงเดียวเนี่ยก็ซ้อมแบบ เอาเป็นเอาตายแล้วอะแต่เนี้ยทุกเพลงในคอนเสิร์ตนะครับก็เลยรู้สึกว่า โอ้โหยากมากแต่ว่าก็ผ่านมาได้ก็รู้สึกว่าณ moment นั้นน่ะที่อยู่บนเวทีผมรู้สึกว่าผมสนุกมากๆสนุก สนุกมากๆเลยครับใน
ทุกคน enjoy ไปกับโชว์ กระแสตอบรับ
หวังว่าทุกคน enjoy นะแต่แต่บนเวทีเนี่ยสนุกมากๆนะแต่ไม่ไม่รู้ว่า ทุกคนจะแบบสนุกขนาดไหนแต่แต่ผมเชื่อว่าเราอ่ะสนุกมากๆบนเวทีสุดๆเลยครับ
อย่างอีกอย่างหนึ่งที่จะไม่พูดถึงไม่ได้แบบ กระแสแบบร่างทองกับชุดสีทองของเรามันเป็นยังไง
ก็
มันมันแบบตอนแรกมันอยู่ใน plan ไหมว่าจะต้องใส่ชุดนั้น
ไม่ไม่ไม่รู้เลยไม่รู้คือคือมารู้ตอนตอนสองวันก่อน ก่อนโชว์เพราะว่าเราก็จะไม่ไม่ได้ fitting แบบล่วงหน้าก็มา fitting มันที่ ก่อนโชว์แค่แค่วันเดียวมั้ง แล้วก็โอ้โห กุมารทองอ่ะ
ความรู้สึกที่เห็นครั้งแรกความรู้สึกที่เห็นครั้งแรก
ผมนึกว่าผมอยู่ในเซนเซย่าการ์ตูนอ่ะที่แบบเป็นโกคอสที่ใส่ชุด แบบยังไงอ่ะแบบ เหมือนคนเติม item ในเกม เออ feel feel นั้นคือทุกอย่างมันเวอร์ไปหมดไม่ใช่แค่ชุดเดียวนะหลายๆชุดเลยที่แบบ รู้สึกว่าตัวเองเติม skin ในเกม เพื่อเพื่อความเท่ของตัวเองแล้วชุดร่างทองเนี่ยก็คือมันเท่มากๆนะแต่ว่า ใส่แล้วอ่ะ มันเป็นเหล็กทั้งหมดเลยนะครับเป็นโลหะทั้งหมดเลยที่ใส่อยู่มันก็แบบกดมีการกดมีการแบบรัดอะไรบ้าง
มันหนักไหมคะ
หนักมาก
มันลำบากกับการแบบเต้นของเราไหม
ลืมไม่รู้
ไม่รู้เลย
ไม่รู้ตัวก็ก็คือใส่ตอนใส่อ่ะเย็นมากด้วยนะอยู่ในแอร์แล้วเหล็กตอนมันโดนความเย็นอ่ะมันนาบอ่ะ
<laughs>
โอ้โหตอนตอนซ้อม run through ที่ต้องซ้อมกับชุดอ่ะคือแบบ โอ้โหหนาวมาก วันต่อมาสไตลิสต์เขาก็เลยแบบ เอาไปทำให้มันอุ่นโดยการแบบเป่า ลมร้อนใส่ ปุ้งลวก
โอ้
ลวกตัว
โลกตัว
แต่ก็ได้แต่ก็แต่แต่ก็ดีคือคือมันร้อนเฉยๆครับไม่ได้ลวกขนาดนั้นแต่ว่าร้อน วันแรกหนาวสุดวันวันที่สองร้อนสุด
วันที่สองร้อนสุดเป็นผู้ชายฮอต
ครับ
ก็คือกระแสตอบรับชุดนี้ใน X ในทวิตแบบเต็มเต็มเต็มจริงๆค่ะ
เนาะครับโอ้ยยินดีมากเลยครับขอบคุณมากๆ
พอคอนเสิร์ตครั้งนี้มันได้รับการตอบรับแบบดีมากหลายคนคาดหวังถึงครั้งหน้าแล้วมันมันจะมีไหมปีหน้า
อย่าคาดหวัง อย่าคาดหวังว่าจะทำอย่างนี้อีก
แต่ชีวิตเราอยู่ด้วยความหวังเนาะ
บอกเลย ครั้งนี้ที่สุดแล้วอย่าไปคาดหวังเลยครับ
ครั้งหน้าต้องมีสวยกว่ารอบนี้
มีโอกาสไหมมีโอกาส
ถ้าเกิดมีถ้ามีโอกาส มีโอกาสที่จะแบบ
นี่ก็ยอดแล้วนะนี่ก็ยอดเขาแล้วนะ
มันคือมันคืออาจจะแบบ ending ของลูกทุ่งแต่ก็ยังมีอีกหลายอย่างหรือเปล่าที่เราไม่เคยทำ
หลายเออใช่
อ๋อก็ถ้าถ้าถ้าหลายอย่างไม่เคยทำก็มีครับที่มีหลายอย่างแต่ลูกทุ่งเนี่ยอย่าให้มีครั้งที่สอง อย่าให้มีครั้งที่สอง
มันเป็นยังไงมันเป็นยังไงขอสามคำสำหรับคอนเสิร์ต
มันที่สุดแล้วมันมันมันสุดๆแล้วคือเราเชิญคือเราคิดไม่ออกแล้วว่าเราจะทำอะไรเกี่ยวกับลูกทุ่งแล้วอะ แต่ถ้ามีก็ ก็คือน้ำลายตัวเองแค่นั้นไม่ไม่มีอะไรอยู่แล้วก็สบายก็แบบแถแถไปอื่นว่า
แถไปเรื่อย
แถไปเรื่อยว่า ตอนจบแต่ว่าก็อาจจะสุดท้ายแต่
คาดหวังแล้วนะ
มีท้ายสุดยังไง
คาดหวังแล้วนะ
ไม่อย่าไปคาดหวังคุณอย่าไปคาดหวัง คุณอย่าคาดหวัง
เมื่อกี้บอกว่าแบบ สภาพร่างกายของเราอัปเดตหน่อยว่าหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์มันกลับมาแล้วหรือยัง
ไม่ไม่ร้อยครับตอนนี้ก็ก็ยังงอไม่ได้ไม่สุด แล้วก็ต้องต้องคอยขยับไม่งั้นมันจะติดเข่ามันจะล็อก ยังยังวิ่งไม่ได้ยังเตะบอลไม่ได้ยังวิ่งคือยังไม่เคยลองวิ่งเลยนะยังไม่เคยลองวิ่งเร็วเลยที่เห็นไปตีเทนนิสที่ยืนอยู่เฉยๆนะ อ่า เดินเดินได้ครับปกติแล้วยืนนานๆเนี่ยเราก็ต้องคอยงออะไรเงี้ยคือคือสภาพเนี่ย อาจจะเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ครับ
ครับ
แต่แต่ยังไม่ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะว่ามันเพิ่งผ่านผ่านมาสองเดือนกว่าประมาณนั้นสองสามเดือน
อย่างนี้หมอมีระยะเวลาไหมว่าเราจะต้องดูแลอะไรอย่างนี้สักประมาณเท่าไหร่
ก็ตั้งเป้าไว้จริงๆแล้วสี่เดือนเล่นกีฬาแต่ผมก็เล่นไปแล้วตั้งแต่เดือนที่สอง
มันหมอตีเทนนิสเลย
ดีเลย
วิ่งไม่ได้แต่ตีเทนนิสได้
ก็เลยใช่ใช่รู้สึกว่าหมอน่าจะแบบกำหมัดแล้ว แต่ว่า ก็ทำงานอยู่ไม่ว่างมากำหมัดหรอกเอาจริง ก็เราก็ <laughs> จริงๆเรา save save เข่ามี save เข่ามีอะไรแล้วก็ลองดูแล้วก็ไม่วิ่งไม่ไม่อะไรครับก็ผ่านมาได้แต่ว่าก็แบบนานๆครั้งจริงๆผมตีเบาจริงๆในคลิปอาจจะเห็นแบบรุนแรงแต่แรงแค่ครึ่งตัวบน
ก็คือยังไม่ได้ร้อยทุกอย่าง
ยังยังยัง
ก็คือยังอยู่ในช่วงที่แบบดูแลสุขภาพของเขาอยู่
ดูแล ใช่
ค่ะช่วงนี้สุดท้ายแล้วอยากให้น้องฟองฝากผลงานที่กำลังจะถึง ที่แบบแฟนๆจะเห็นเร็วๆนี้
ฝากผลงาน โอ้ยเร็วๆนี้เหรอครับ
เอาเร็วที่สุดเลย
เร็วที่สุดผมไม่รู้พูดได้ไหมอ่ะ
พรุ่งนี้มีอะไรคะบอก
พรุ่งนี้เหรอครับ
พูดเล่นเอาเร็ว
อ่ะพรุ่งนี้ fitting ไง พรุ่งนี้ fitting fitting อะไรก็ เดี๋ยวเราไปรอดูกัน แต่ว่าอาจจะไม่ไม่ได้เปิดอะไรหรอกก็จริงๆมัน fitting เฉย
ได้ไหมอ่ะฝากผลงาน
ๆครับฝากผลงานก็ อาจจะเห็นไปแล้วแหละ สองพันยี่สิบหก นี้นะครับ ก็จะมีซีรีส์ที่รักสารวัตรเทียนะครับ ทาง วี ที วี ก็ก็อยากให้ทุกคนติดตาม แล้วก็เป็นกำลังใจให้ในการถ่ายทำด้วยนะครับ
อ่าขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ใจเย็นๆนะใจเย็นๆ
ครับผม